ส่งงานครับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ motowolf mdl ห้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนิยมอ่า อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ติดหน้าร้านเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะส่งต่างจังหวัดหรือออนไลน์นะครับ มันจะเป็นชุดสำเร็จเลยนะครับ มาพร้อมขาจับ crash bar สวิตช์ นะครับ step ไฟจะเป็นประมาณนี้ เดิมๆเนี่ยถ้าตั้งเนี่ยจะเป็นต่ำเหลืองสูงขาว แต่อันนี้ลูกค้าให้ห้อยดูก็จะเป็นต่ำขาว สูงเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็พลิกแพลงได้ นะครับ แล้ว step เนี่ยจะวน กระพริบคู่นะครับ แล้วก็เป็นกระพริบเหลือง ซ้ายขวานะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นวน ขาวเหลือง run แบบหมุนอย่างเงี้ยครับอ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วก็กลับมาที่ปุ่มซ้ายก็คือไฟหลักเหมือนเดิม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่ำเหลืองสูงขาวแล้วก็ผสมกันสองสีนะครับ แต่ถ้าเรากลับหัวเนี่ยก็จะเป็นต่ำขาวสูงเหลือง ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูให้ดูระยะแสงนะครับแป๊บนึงนะแล้วก็ วิธีปิดของเขานะครับ กดห้าครั้งนะครับ นะครับ ดับไปแล้วนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยมันก็จะตามสวิตช์กุญแจรถนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อแบตตรงนะครับ นี่ เปิดก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็ถึง เปิดเป็น on ขึ้นมานะครับ นะครับ ไฟถึงจะติดทำงานนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ให้ดูระยะแสงนิดนึงอ่าขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวออกมาตั้งลำนี้เลยครับอ่ากล้องไปเลย อ่ากล้องเดินหน้านิดนึงระวังข้างหลังครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูระยะแสงนะครับ นะครับ มันจะเป็น เหลือง นะครับ เป็นขาวต่ำเห็นไหม หน้าเหลืองจะเป็นสูงนะครับ ดูจากระยะพื้นนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ step นะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ทำไม อ๋อ มาสวิตช์อ่ามาอีกทีนึงก็ได้ ลืมลืม สวิตช์เป็นห้อยประกับนะครับ อ่า ไม่ต้องตัดแต่งเลยนะครับ โค้งรับกับน็อตประกับเลยนะครับ แบบนี้นะ แน่นหนานะครับ เป็นเหล็กสแตนเลสอย่างดีนะครับ นี่ นะครับ แบบนี้นะ นี่ โอเค ประมาณนี้ครับ
อืม อืม